โอ้โห คู่เอกของพรีเมียร์ ลีกเมื่อคืนนี้นะครับ ระหว่างเชลซีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงกันสนั่นจอนะฮะ เป็นเกมที่มีครบทุกรสชาตินะฮะ เกมคุณภาพถ้าเป็นหนังนี่ก็ได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องนะฮะ มีทั้งความบันเทิง แล้วก็มีทั้งสาระ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงคู่นี้นะ ก็ต้องพูดถึงคู่ก่อนเวลาเขาก่อนเดี๋ยวผู้พี่ๆเขางอนผมอีกนะก็ ขอแสดงความยินดีกับ เดอะค็อปทุกหมู่เหล่าด้วยนะครับ เด็กหงส์ทุกหมู่เหล่า โอ้โหเมื่อวานนี้ หงส์แดงผู้หางการฮะ เปิดบ้าน ขยี้โคตรทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดไปเนี่ย หาทางกลับบ้านไม่ถูกเลยทีเดียว สามประตูต่อศูนย์ นะ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ เอาชนะเบรนท์ฟอร์ด สามศูนย์ โมซาลาห์ ยังร้อนแรงไม่หยุดนะฮะในฤดูกาลนี้ยิงไปอีกสองประตู เมื่อวานเนี้ย เบรนท์ฟอร์ดหรือผมชอบเรียกเขาอ่าชอบเรียกพวกเขาแบบน่ารักน่าถีบนะว่า สโมสรผึ้งน้อยแล้วก็มาเล่นที่แอนฟิลด์นะแล้วก็มา ด้วยมาตามสูตรของทีมที่ เอ่อเป็นรองอ่ะคือมาอุดประตู นะช่วงแรกๆเนี่ย ก็ทำได้ดี แต่สุดท้ายเนี่ย มันอุดไม่อยู่หรอกเพราะว่าลิเวอร์พูลเขาพลาดมานะเมื่อสัปดาห์ก่อนเขาทำได้แค่เสมอลูตันและพอกลางสัปดาห์เนี่ยก็ไปพลาดท่าพ่ายแพ้ลูตูสเอ้ยไม่ใช่ ตูลูสเอ้ยไม่ใช่ถูกแล้วไอ้สัตว์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อคืนนี้เขาเน้นเต็มที่นะเราจะเห็นว่าช่วงแรกๆเนี่ยดู ลิเวอร์พูลเขาจะเล่นเนี่ยเขายังดูแบบอืดๆเอื่อยๆอยู่ แต่เราจะเห็นว่า ค่อยๆเร่งจังหวะ เร็วแรงขึ้นเรื่อยๆนะฮะจังหวะค่อยๆแรงขึ้นหนักขึ้นเร็วขึ้น ยิงไปได้สองประตู ถูกจับล้ำหน้านะฮะดาวินนูนเยสแต่ผมตอนนั้นผมมองนะ ไอ้เหี้ยสองประตูล้ำหน้า โอเค นะน่าเสียดายแทนที่มันล้ำหน้าแต่มันก็ล้ำจริงๆนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันมาทรงนี้แล้วอะ ไม่ช้าก็เร็ว เดี๋ยวก็ได้ นะแล้วก็ได้จริงๆโมซาลาห์กระทุ้งประตูแรกก็เป็นการปลดล็อกหลังจากนั้นก็ สบายตัวนะครับโมซาลาห์ก็ สังหารอีกดอกแต่ผมชอบ ประตูสุดท้ายที่ เดียโก้โชต้ายิงนะแม่ง มันแสดงให้เห็นเลยว่า เด็ดขาด ลิเวอร์พูลก็ยังแสดงให้เห็นนะฮะถึงความดุดัน ของเกมรุก แล้วก็ขออนุญาต พูดอย่างหนึ่งแล้วกันคือเมื่อคืนนี้พอผม ลงผลการแข่งขันของลิเวอร์พูลน่ะที่เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้สำเร็จสามประตูต่อศูนย์เนี่ย ก็มีหลายคอมเมนต์เนี่ยเหมือนจะเข้าใจผิดนะเข้ามาบอกว่า อุ้ย ใครจะไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดคาบ้าน แล้วก็เอาผลการแข่งขันของ แมนยูเมื่อฤดูกาลที่แล้วอะ ที่แมนยูแพ้เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยแต่เป็นเป็นการแพ้ที่บ้านเบรนท์ฟอร์ดนะ คือไอเราก็เลยงงอะไรวะ เขาน่าจะเข้าใจผิดนิดนึงนะอันนี้ก็ต้องขอชี้แจงบางที อาจจะหลงหลงลืมลืมอันนี้เข้าใจคือฟุตบอลมันหลายคู่มันเตะกันเยอะมันหลงลืมกันได้ นะแล้ววันๆเนี่ยผมก็ต้องเจออะไรแบบเยอะแยะมากมายนะครับบางทีเนี่ยเสพข่าวมากเกินไปดูฟุตบอลมากเกินไปมันก็อาจจะหลงหลงลืมลืม ฤดูกาลนี้แมนยูเจอเบรนท์ฟอร์ดไปแล้วนะครับ ย้ำอีกครั้ง ฤดูกาลนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเบรนท์ฟอร์ดไปแล้วนะครับเล่นในบ้านตัวเองเหมือนกันนะเจอกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ก็เจอกันเมื่อสัก สามสามสี่สัปดาห์ จำไม่ผิดนะ สักเดือนที่แล้วสามสี่สัปดาห์ก่อนนี่แหละ นะแล้วก็โอ้โหกว่าจะชนะได้ชนะนะฮะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยชนะ ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง นะครับ แมนยูชนะเบรนท์ฟอร์ดสกอร์สองประตูต่อหนึ่งแล้วก็เป็นชัยชนะแบบ ทุลักทุเล กว่าจะยิงได้เนี่ยโอ้โหแม่ง ช่วงทดเจ็บ นะมาได้มาได้สองประตูในช่วงทดเจ็บพลิกนรก กลับมาจากป่าช้านะฮะไม่งั้นเนี่ย พังภาพคาบ้านไปแล้วแต่หลายคนอาจจะอาจจะดูแค่เก้าสิบนาทีไงบางทีพวกพี่ๆ ก็ดูไม่จบใช่ไหมดูเก้าสิบนาทีเห็นเบรนท์ฟอร์ดนำอยู่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นหรือปิดทีวีก็เลยพานคิดว่าอ้าวแมนยูเจอเบรนท์ฟอร์ดคาบ้าน แต่ทีมของเราเนี่ยลิเวอร์พูลเจอเบรนท์ฟอร์ดนี่อัด สามศูนย์ เลย ก็เลยมามาแซวผมบอกใครจะไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดคาบ้านเหมือนแมนยูอ้าว กูงงอีกแล้วโอ้ยช่วงนี้ปวดหัวหนักอะไรก็ไม่รู้อะ โอ้ยปวดหัวคือฤดูกาลนี้แมนยูไม่ได้แพ้เบรนท์ฟอร์ดคาบ้าน พออธิบาย นะพออธิบายไปเฮ้ยแมนยูแข่งไปแล้วนะครับเจอเบรนท์ฟอร์ดชนะ สองหนึ่งฮะโอเคอาจจะไม่ได้ชนะแบบสวยสดงดงามไม่ได้ชนะแบบขาดลอยแต่ชนะก็ชนะอ่ะมันก็สามแต้มเท่ากัน ไม่ยอมอีกไปเอาผลการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วมาบอกแมนยูแพ้เบรนท์ฟอร์ด สี่ศูนย์ โอเค กูยอมฮะขอบคุณครับ ต่อไปนี้จะไม่ยุ่งละโอ้ยเฮีย น่ากลัวเฮีย นะอ่ะโอเคนะครับมีหลายท่านถามอ่ะแล้วพี่ไม่แสดงความเห็นเรื่อง จังหวะที่วาตารุเอนโด ไปเสียบ ผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดแล้วเขาดู วี อาร์ กันเอาอย่างนี้ละกัน นะครับ เอาอย่างนี้ละกันเอาเอาฟอร์มของเอนโดก่อนเมื่อวานเนี่ยได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในตำแหน่งหมายเลขหกเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์นะเด็กของบางคนก็รู้สึก ไม่ค่อยพอใจฟอร์มการเล่นของดาวเตะญี่ปุ่นคนนี้แต่ผมโอเคนะผมดูอยู่เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออเฮ้ย ก็เล่นโอเคแล้วก็ตั้งใจ มีความพยายาม แล้วก็ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเลยโอ้โหเมื่อวานเนี้ย นะฮะเอนโด พยายามเล่นด้วยสไตล์แบบ hard man นะเล่นหนัก นะเสียบเป็นเสียบคือพูดง่ายว่าแม่ง บูชิโดอ่ะนะแม่งเลือด นักเตะอาทิตย์อุทัยสู้ตายนะเจอฝรั่งเนี่ยจังหวะห้าสิบ ห้าสิบบวกจังหวะที่บวกกับนักเตะเบรนท์ฟอร์ดแล้วเขาเช็ค วี อาร์ เพราะว่ามันมีโอกาสเป็นใบแดงเนี่ยผมมองว่า แม่งก็จังหวะห้าหมิบห้าหมิบนั่นแหละนะถึงบอลก่อนด้วยซ้ำแล้วก็ไม่ได้เปิดปุ่มไม่ได้ยกสูง อะไรน่าเกลียด นะฮะ นะเพราะฉะนั้น ไม่ใช่ใบแดง คือผู้ตัดสินแม่งก็ยืนจังก้าอยู่นั่นนะพอเทียนี่แม่งก็มองอยู่ ผู้ตัดสินนี่อยู่ในระยะประมาณสามเมตร สามสี่ เมตรเห็นเหตุการณ์ชัดเจน นะแต่ วี อาร์ เขาก็เช็ค ไปอย่างนั้นแหละเขาก็เช็คเผื่อ เอ่อเพื่อเพื่อให้มันถูกต้องที่สุดเพราะว่ามัน คือมันมันก็มี มันก็สามารถมองได้นะว่ามันโอ้โหมันมันเป็นจังหวะเข้าบอลที่รุนแรงหรือเปล่าแต่แต่พอดูภาพช้าพอเช็ค วี อาร์ เนี่ยถ้าถ้าถ้าถามผมนะคนดูอย่างผมนะ ผมเป็นคอลัมนิสต์ด้วยเป็นนักข่าวด้วยผมก็เป็นกลางอ่ะผมก็มองว่า อย่าให้กูพูดเลยเออไม่ใช่ก็ก็มองว่าไม่ใบแดงนะครับนะอ่ะก็ลิเวอร์พูลตอนเนี้ย อันนี้ไม่ได้อำไม่ได้กวนตีน ไม่ได้ประชด นะไม่ได้กระแดกกระแดไม่ได้แดกดานไม่ได้ถากถาง นะ ก่อนที่แมนซิตี้กับเชลซีเขาจะลงสนามเนี่ยลิเวอร์พูลทำแต้มเท่ากับจ่าฝูง นะครับอย่างทีมเรือใบสีฟ้า ก็ต่างกันแค่ ต่างกันแค่ผลต่างประตูได้เสียเท่านั้นเองนะครับและพอเมื่อคืนนี้ แมนซิตี้ก็ต้องบอกว่า ได้มาแค่แต้มเดียว แทนที่จะเป็นสามแต้มก่อนเบรกทีมชาติก็ถือว่าเสียหายเล็กน้อยนะครับสำหรับแมนซิตี้ที่ไม่สามารถฉีกหนีลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลไปได้เนี่ยเพราะฉะนั้น มันก็สามารถพูดได้แบบเต็มปากเต็มคำเช่นกันนะครับสำหรับพวกพี่ๆว่า ลุ้นแชมป์เต็มตัวของจริงนะผมไม่มีปัญหาคำนี้แล้วฮะคือ ใครอยากจะใช้กับแมนยูใช้ไปเลยบางคนบอกเอาก็มึงเองนี่อะไรที่ไม่ชอบคำนี้ก็ไม่เป็นไรตอนนี้เฉยๆแล้วชอบแล้วเพราะว่า ผมยึดถือคตินะฮะว่าต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมอ่าต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมในเมื่อ เวลาแมนยูชนะก็จะต้องมาลุ้นแชมป์เต็มตัวไม่เป็นไร นะโอเคเข้าใจแล้ว สนุกสนุกกันไป นะเมื่อคืนนี้ ลิเวอร์พูลไล่บี้จ่าฝูงมาแบบนี้แล้วแล้วก็ด้วยฟอร์มการเล่นนะครับที่แสดงเห็นเลยว่าเกมรุกเนี่ย อุดมด้วยประสิทธิภาพนะครับเกมรุกดุดัน นะฮะมีความสยดสยอง นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ไม่ได้กวนตีนจริงๆย้ำอีกครั้ง ลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์เต็มตัวของจริง นะนี่แหละ ลุ้นแชมป์เต็มตัวของจริงส่วนแมนยูเนี่ยเขาเรียกลุ้นแชมป์เต็มตัวแบบกะโหลกกะลาไอ้สัตว์นะอันนั้นแบบของเอาฮา นะครับทีนี้ไปว่ากันถึง เกมบิ๊กแมตช์นะฮะ Super Sunday เมื่อคืนนี้ระหว่างเชลซีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์กันบ้าง อันดับแรกขอบอกเลยนะฮะใครคิดว่ามาดึกหรือใครดูไม่จบดูไม่ครบเก้าสิบนาทีทนง่วงไม่ไหวไปนอนก่อนโอ้โห มึงพลาดมหันต์ ในมุมมองของผมนะฮะเกมที่เสมอกันสี่ประตูต่อสี่เมื่อคืนนี้ที่แซมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยนะระหว่างเชลซีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ นับถึงตอนนี้นะครับเอาเฉพาะนับถึงตอนนี้ ผมมองว่านี่คือเกม ยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะณถึงณถึงตอนนี้นะนับนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลถึงเกมที่สิบสอง เกมระหว่าง เชลซีกับแมนซิตี้ที่จบลงด้วยการเสมอกันแบบสุดมันสี่ประตูต่อสี่เนี่ยผมยังให้เป็นเกม ยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลเพราะว่าแม่งมีครบทุกรสชาติมีการยิงกันแปดประตูนะมีการปรับมาแก้เกมแล้วก็ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะฮะอัตราความสนุกสนานอัตราความเมามันอัตราความตื่นเต้น เร้าใจกระชากอารมณ์เนี่ย แม่งมาเต็ม แปดหมื่น ตีนถีบเลยนะเพราะอะไรเพราะทั้งสองทีมเนี่ย เขาไม่มีแบบไม่มีมาแบบโอ้โหกล้ากล้ากลัวกลัวไม่มีมาแบบติดชึ่งไม่มีมาแบบเฮ้ยรถบัสหน่อยเว้ยเฮ้ยไม่มีมาแบบเฮ้ยรัดกุมเฮ้ยระมัดระวัง play safe ไม่มี นะมันลงไปปุ๊บมันใส่กันเลยนะครับมันเปิดหน้า ใส่กันดอกต่อดอกเลยโอเคอาวุธหนัก แมนซิตี้เหนือกว่าทีมเวิร์กแมนซิตี้เหนือกว่าเชลซีแต่เชลซีก็มีวิธีการของตัวเองที่สามารถที่จะต่อสู้ห้ำหั่นกับ ผู้มาเยือนอย่างเรือใบสีฟ้าได้นะครับโอเคจังหวะการครองบอลการเข้าทำเนี่ยเจ้าบ้านเป็นรองทีมเยือน แต่ประสิทธิภาพในการกระซวกตะข่ายเนี่ย เชลซีไม่เป็นรองเมื่อวานเนี่ย สามตัวบนของเชลซีนะโคพาเมอร์ราฮีมสเตอร์ลิง นะแล้วก็ นิโคลัสแจ็กสัน โชว์ฟอร์มกันได้ดีมีความวูบวาบสามารถที่จะ สร้างความหนักใจให้กับเกมรับของ แมนซิตี้ได้ในขณะที่แดนกลางนะครับทั้ง ดาวเตะค่าตัวแพงที่สุดอย่างมอยเซสไกเซโดนะฮะเอนโซเฟร์นันเดสแล้วก็คอนเนอร์กาลาเกอร์เนี่ย โอเคเลย เริ่มผสมผสานเริ่ม เริ่มเริ่มที่จะ เขาเรียกว่า ค้นพบนะฮะค้นพบรูปแบบการเล่นค้นพบวิธีการเล่นเอาง่ายๆตอนเนี้ย สองเกมล่าสุดนะครับของเชลซี แม่งยิงคู่แข่งไปแปดประตูอ่ะยิงและคู่แข่งที่ยิงอ่ะคือสเปอร์กับแมนซิตี้ นะไม่ใช่ทีมแบบโอ้โหท้ายตาราง แล้วยิงเขาไม่ได้อึดอัดอัดไม่ ตอนนี้เกมรุกเชลซีทำงานและดูเหมือน มาริซิโอโปเชติโนจะค้นพบ ทีมสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ย ที่ลงตัวมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เล่นเป็นรูปแบบนะฮะเล่นเล่นเป็นเกมเล่นมีระบบมากขึ้นเรื่อยๆนะอย่างแดนกลางเนี่ยอย่างที่ผมพูดเนี่ย ดูเหมือนเขาค้นพบและห้องเครื่องเขาสามตัว ว่าต้องมีใครบ้างนะฮะก็เอนโซเฟร์นันเดสมอยเซสไกเซโดแล้วก็คอนเนอร์กาลาเกอร์ นะครับส่วนกองหน้าก็ รอคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูหายเจ็บ นะครับถ้ากลับมาเมื่อไหร่เกมรุกก็จะ น่ากลัวมีความน่าขามเกรงมากยิ่งขึ้นนะและเชลซีเนี่ย เวลาเจอกับทีมใหญ่ๆเจอกับทีมระดับ พญายักษ์พิกัดเดียวกับตัวเองเนี่ยมันจะมีพลังพิเศษมันมีลุกขึ้นขึ้นมาสังเกตฤดูกาลนี้นะฮะเชลซีอาจจะแพ้แบบ แม่งแพ้แพ้เบรนท์ฟอร์ดอ่ะคือเมื่อวานพวกพี่ๆถามใครแม่งจะบ้าแพ้เบรนท์ฟอร์ดคาบ้านคำตอบคือก็เชลซีนี่ไงไอสัตว์นะเชลซีเนี่ยแม่งแพ้เบรนท์ฟอร์ดคาบ้าน นะแม่งก็ แพ้ทีมที่อ่อนกว่า แต่ถ้าเจอกับทีมในระดับเดียวกันวรรณะเดียวกัน ไม่เคยแพ้นะฮะลองนึกดูเสมอลิเวอร์พูล หนึ่งหนึ่ง เสมออาร์เซนอล สองสอง บุกถล่มสเปอร์ สี่หนึ่ง เจอกับแมนซิตี้ก็ไม่แพ้นะฮะหรือแถมอีกนัดหนึ่งเจอกับไบรตันเชลซีเฉือนเอาชนะไบรตันได้ นะคือเจอกับทีมใหญ่เชลซีเล่นดีเป็นพิเศษได้รับผลการแข่งขันที่ดีไม่แพ้ด้วยแต่เจอทีมเล็กอาจจะพลาดบ้างในขณะเดียวกันนะฮะไปดูแมนซิตี้ เกมรุกก็ยังดุดันอยู่นะทีมเวิร์กก็ยังสูงอยู่การต่อบอลทำชิ่งการประสานงานกันเนี่ยโอ้โห แม่นยำนะครับต่อบอลทำชิ่งเนี่ยแม่นยำและรวดเร็วจังหวะการเข้าทำเนี่ยโอ้โหมันดูเพลินหูเพลินตานะมันสอดประสานกันวิ่งอ้อมหลังทำชิ่งหนึ่งสองนะครับมันเข้าขารู้ใจมันรู้ว่าเพื่อนจะไปอยู่ตรงนั้นเพื่อนจะไปอยู่ตรงนี้ นะเกมรุก ขนาดเมื่อคืนนี้ใช้โอกาส ค่อนข้างเปลืองนะฮะสิ้นเปลือง ยังอุตส่าห์ได้มาสี่ประตูคิดเอาแต่จุดแต่จุดอ่อนที่ผมเห็นเนี่ยคือเกมรับยังมี รูรั่วมีรอยรั่วเมื่อวานเนี้ย เชลซีเขา ต้องบอกว่าศักยภาพเขาต่ำกว่า แต่แมนซิตี้เนี่ยเบรกเกมตรงกลางเชลซีไม่ได้เลยนะฮะปล่อยให้เชลซีเนี่ยเวลาเขาสวนกลับขึ้นมาหรือเวลาเขาลำเลียงลูกบุกขึ้นมาเนี่ย มันหาจังหวะจบได้มันสามารถที่จะเข้าไปถึงพื้นที่อันตรายพื้นที่สุดท้ายของแมนซิตี้ได้แทบจะตลอดเลย นะครับเบรกเกมรับของอ่าเบรกเกมตรงกลางของเชลซีไม่อยู่นี่คือจุดอ่อนของแมนซิตี้แล้วก็เกมรับกองหลัง ก็ยังมีความผิดพลาดง่ายๆอย่างเมื่อวานเนี้ย นะขนาดยอสโก้กอดิโอเนี่ยยังผิดพลาดแล้วก็ตรงกลางก็มีความผิดพลาด นะเพราะฉะนั้น มันแสดงให้เห็นว่าเฮ้ย แมนซิตี้ มันก็ยังไม่ถึงขนาดเหนือดุจเทวดาในเกมรับก็ยังยังพอมีช่องพอมี พอมีจุดที่จะให้โจมตีอยู่นะถึงตรงนี้โดนซาวอีกแล้วใครแม่งจะไปแพ้ แมนซิตี้คาบ้านไอสัตว์ก็ทีมกูนี่แหละไอเหี้ยสู้ไม่ได้จริงๆแต่ตรงนี้แต่ต้องชื่นชมไงฮะว่า เชลซีแม่งสุดยอดนะครับสามารถที่จะ ห้ำหั่น นะฮะห้ำหั่น เชือดเฉือนกับแมนซิตี้ในเกมเมื่อคืนนี้ได้อย่างสูสีไม่ได้เป็นรองอะไรมากแล้วก็ เขาเรียกโดนนำสามครั้ง แม่งไล่ตีเสมอได้ ทั้งสามครั้ง มีแถมพลิกนำอีกหนึ่งครั้ง อันดับตอนนี้ยังอยู่กลางตารางก็จริงนะฮะแต่เราเห็นแล้วว่า เอาตรงๆ นะเล่นมีทรงแล้วเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเริ่มเป็นรูปเป็นทรง มองเห็นพอมองเห็นอนาคตที่สดใส เออคิดแล้วก็รู้สึกแบบ เอ๊ะทำไมเวลาเราดูคนอื่นแล้วเราเราย้อนดูตัวก็ อืมมันทำไมมันหวงหวงเหวงเหวงทำไมมันรู้สึกแบบ มันท้อแท้อีกแล้ว ท้อแท้อีกแล้วเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย นะอ่ะโอเคครับก็ ก่อน ก่อนจะจบวันนี้ก็ ขอย้ำอีกครั้งนะฮะ แมนยูเจอเบรนท์ฟอร์ด พลิกกลับมาชนะสองประตูต่อหนึ่งเผื่อบางคนจบเก้าสิบนาทีแล้วไปขี้หรือปิดทีวีหรือเผลอหลับไปอันนี้ก็ต้องแจ้งให้ทราบจะได้เลิกเข้าใจผิดนะครับนะเลิกเข้าใจผิดแมนยูก็ไม่ได้แพ้เบรนท์ฟอร์ดคาบ้านเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาถามว่าทีมไหนจะแพ้เบรนท์ฟอร์ดคาบ้าน ก็ เชลซีฮะแพ้เบรนท์ฟอร์ดคาบ้านไปก่อนนะครับ